นี่คือประทัดจำนวน 5,000 นัดนะครับ เดี๋ยวเบิ่งนำกันนะครับ ว่าจะเป็นจังไดนะครับจังไดนะครับ เป็นประทัดสีทองเลยนะครับ ปกติเขาจะเคยเห็นแต่สีแดงนะครับ ปีนี้เขาจัดสีทองเลยนะครับ จุดถวายจำนวน 5,000 นัดนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งนะครับ ว่าจะยิ่งใหญ่อลังการส่ำใดนะครับสำหรับประทัดจำนวน 5,000 นัดนะครับพี่น้องครับ ต่อไปก็จะเป็นการนำบั้งไฟนะครับทาง ร้านที่ลี่ดาวอังคารเฮานะครับ ไปจุดถวายมีตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยนะครับ กราบสวัสดีครับมิรักแฟนประแถบไปรอง FC ที่ลี่ดาวอังคารนะครับเมื่อนี้นะครับผมก็ได้จบลงแล้วนะครับสำหรับบุญเดือน6บุญบั้งไฟนะครับเข้าสู่ช่วงบุญเข้าพรรษานะครับผมเป็นประจำทุกๆปีอยู่แล้วนะครับเบิดฤดูกาลบั้งไฟย่ามใดนะครับทางทีมงานที่ลี่ดาวอังคารเฮานะครับจะได้นะครับไปบอกกล่าวนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทางทีมงานเฮาเคารพนับถือนะครับคือดอนปู่ตาบ้านเฮานะครับเมื่อนี้นะครับปีที่แล้วนะครับวันนี้เมื่อปีที่แล้วนะครับได้ประทัดจำนวน 2,500 นัดวันปิดฤดูกาลนะครับและปีนี้นะครับความยิ่งใหญ่ขึ้นมานะครับคือประทัดนะครับผมจำนวน 5,000 นัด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 เลยนะครับผมพอมาเบิ่งนำกันนะครับว่าจะยิ่งใหญ่อลังการส่ำใดนะครับสำหรับประทัด 5,000 นัดนะครับแล้วก็ไปจุดบั้งไฟนะครับถวายเพิ่น เป็นบั้งไฟสินค้าจากทางร้านที่ลี่ดาวอังคารนะครับทุกรุ่นเลยนะครับไล่ไปตั้งแต่กาบกล้วยจนฮอดใหญ่สุดเลยนะครับเดี๋ยวมื้อนี้ก็จะได้เบิ่งนำกันบั้งไฟปิดฤดูกาลจะเป็นแบบใดนะครับแล้วก็ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอกราบขอบคุณนะครับลูกค้าทุกๆท่านนะครับแฟนพันธุ์แท้ทุกๆท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนทางร้านที่ลี่ดาวอังคารบ่ว่าสิเป็นการซื้อไฟน้อยนะครับหรือว่าการซื้อของที่ระลึกนะครับปีนี้ก็จะมีเสื้อมีแก้วน้ำนะครับมีสติกเกอร์แน่นะครับก็ต้องขอกราบขอบคุณนะครับลูกค้าทุกๆท่านนะครับไม่ว่าสิเป็นการออกหน้าร้านนะครับตามงานประเพณีบุญบั้งไฟต่างๆนะครับลูกค้าให้การสนับสนุนและก็ต้อนรับ ทุกๆพื้นที่นะครับผมก็ต้องขอกราบขอบคุณลูกค้านะครับมาเบิ่งนำกันนะครับสำหรับประทัด จำนวน 5,000 นัดนะครับเป็นกองสีทองเลยนะครับบ่เป็นกองสีแดงนะครับปีนี้นะครับกองสีทองเลยเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันนะครับว่าจะเป็นจังไดนะครับสำหรับประทัด 5,000 นัดกล่องสีทองแล้วก็บั้งไฟน้อยนะครับปิดฤดูกาล 2568 ของทางทีมงานที่ลี่ดาวอังคารครับ ครับผมตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาฮอดแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการจัดเตรียมสถานที่นะครับผมทำความสะอาดนะครับบริเวณหน้าศาลปู่ตานะครับกวาดใบไม้ออกนะครับให้มันสะอาดนะครับเพราะว่าเขาจะเฮ็ดแบบนี้เป็นทุกๆปีอยู่แล้วนะครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็กำลังได้ลงมือนะครับ เริ่มจะ 90% แล้วละนะครับอีกจักหน่อยนะครับผมจะได้ เริ่มพิธีการนะครับแล้วก็จังสิไปจุดบั้งไฟนะครับแล้วก็ตามด้วยจุดประทัดนะครับจำนวน 5,000 นัดนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันนะครับว่าจะเป็นจั่งใดนะครับ ครับพี่น้องครับหลังจากที่เฮานะครับได้บอกกล่าว ปู่ตาเพิ่นไปแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการนำบั้งไฟนะครับทาง ศาลที่ลี่ดาวอังคารเฮานะครับไปจุดถวายมีตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยนะครับทุกรุ่นนะครับที่เฮาจำหน่ายในฤดูกาล 2568 นะครับตั้งแต่บั้งกาบกล้วยนะครับไปจนฮอดทอ นิ้วใหญ่เลยนะครับ มาเบิ่งนำกันนะครับว่าบั้งไฟปีฤดูกาล 2568 นี้จะเป็นจังใดนะครับผมแล้วก็พอจุดบั้งไฟนะครับเสร็จเบิดแล้วนะครับทุกรุ่นนะครับก็จะเป็นการจุดประทัดนะครับจำนวน 5,000 นัดนะครับเป็นกล่องสีทองเลยนะครับนี่นะครับเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันนะครับ นี่นะครับ จะเป็นการจุดประทัดกล่องสีทองเลยบรรยากาศมื้อนี้ก็บ่ค่อยเอื้ออำนวยปานใดนะครับเพราะว่ามีฝนปล่อยๆลงมานะครับรุ่นทุกยี่ห้อเลยเดี๋ยวจะไล่แป้งแต่รุ่นน้อยสุดนะครับไปหารุ่นใหญ่สุดนะครับว่าจะเป็นจังไดนะครับเราก็จะเริ่มจากรุ่นบั้งไฟกาบกล้วยก่อนนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันนะครับว่าจะเป็นจังไดนะครับสำหรับบั้งไฟกาบกล้วย ป้าดนะครับบังแรกผ่านไปนะครับจวดดีขนาดนะครับขนาดบรรยากาศฝนตกปล่อยๆนะครับบ่มีชื้นเลยนะครับ มาเบิ่งบังที่สองนะครับ เดี๋ยวลองจับเบิ่งนะ อันนี้บรรยากาศ
อนันตปัจจเยอปติเทเทนาอปัจจยาอปติเทเท
โอ้ โอ้แห้งขนาด
บางอ่อนก็อ่อนครับ
นะครับตอนนี้นะครับผม กับกล้วยนะครับสีบ้างพร้อมกันนะครับเดี๋ยวเบิ่งนำกันนะครับว่าจะเป็นจังไดนะครับ ว่าสั่นมาแล้วนะครับมื้อนี้
<laughs>
มันข้าม
ถ้าโซไปก็ไปเอ้ย
ข้าวไปไหม
ใบใหม่นี่เป็นยังไง
บางหันเฮาห้องใหม่ๆนะครับเดี๋ยวเฮาลองมาห้องเบิ่งนะครับ ว่าสิห้องหัวมันขึ้นดีๆแน่จักหน่อยนะครับแต่ว่ามันหังแน่นโพดนะครับ
โอ้
พี่น้องครับก็เสร็จลงไปแล้วนะครับสำหรับบั้งไฟนะครับกาบกล้วยนะครับผมประมาณ20บั้ง นิดๆนะครับจะเป็น2หุ่นเล็กนะครับ พอเท่านะครับ จับเลย อันวะเนาะไม่เห็นยังสามหุ่นนะครับผม ท่อเหลืองตัวนี้จะเป็นยอดนิยมนะครับสำหรับปีนี้แล้วก็เป็นปีแรกพร้อมมันบ่คือปีที่2แล้วเป็นปีที่2แล้วนะครับ รุ่นนี้ เขาปีที่2แล้วอ่านว่าติดแล้วนะครับ โอ้พี่ไม่ต้องฟังพี่ยังสิเห็น สี่หุ่นเล็กนะครับเล็กสุดเลยนะครับสำหรับคนที่งบน้อยนะครับงบประหยัดนะครับนี่นะครับสี่หุ่นเล็ก
นี่แหละเล็กหน่อยมัก
แน่นอนนะครับ
เรียนอื่นบ่ปานนี้
อ้าวบ้าง10 บาทครับ
ไปเดี๋ยวก็เฮ็ดทานแห้งเกินไป
ต่อไปจะเป็นสี่หุ่นนะครับขนาดกลาง นี่คือซีหุ่นนะครับ ใหญ่สุดแล้ว อ่ะจุดเลยนะครับ สลับกันจุดบ้างนะครับ บรรยากาศฝนปล่อยๆนะครับโอ้ ยอด นี้จะเป็นสีหุ่น ตกแต่งสวยงามนะครับ เอาเลยเอาเลย ต่อเนื่องต่อเนื่องครับ ไป ตัว ไปแล้ว เอาขึ้นต่อเลยครับ ต่อไปเป็นหกหุ่นนะครับ นี่หกหุ่นหกหุ่น หกหุ่นตกแต่งสวยงาม
มายังระวังระวัง
นะครับ
น้ำที่เหลือมายังระวัง
หกหุ่นหกหุ่น ตกแต่งสวยงาม
บ่มันนั่นมัน้นั่น
ไปแล ว
นี่มันนั่นฝนตกมันเป็นจังซี่ฝนบ่ตกมันบ่เป็นมันบ่ควรแบบนี้ดอก
อันนี้เป็นท่อนิ้วนะครับ ท่อนิ้วเล็กสุดนะครับ ฤดูกาลนี้นะครับจะมีท่อ เหล้าสีเขียวพร้อมนะครับพี่น้องนะครับผู้ใดสนใจนะครับฤดูกาล2569 นี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นบั้งไฟ ของฤดูกาล2568ส่งท้ายนะครับ ที่ผลิตในปีนี้นะครับเดี๋ยวมาเบิ่งนะครับว่าจะเป็นจังไหนนะครับ บรรยากาศฝนปล่อยๆนะครับบ่ปล่อยแล้วครับแห้งแล้วตอนนี้ จะรุดเทียบ ใส่หรอปู หาไม่เห็นเลยนะครับ
แตกด้วยนี่
แตกหรือรุดเทียบตัวนี้จะเป็น1 นิ้วขนาดกลางนะครับผม นี่นะครับบั้งไฟจุดถวายนะครับ จะเป็นรุ่นนี้เลยนะครับ รุ่นยอดนิยมนะครับแล้วผมจะยืนฟังนี่เบิ้งนะครับ ไปจุดเลย บ่เห็นเลยนะครับ ใส่ระบุ เป็นแต่งาใหม่นะครับ เรียบร้อย โอ้ฝุ่นนะครับควัน ฝนมันตกนะครับ ตกแห้งพร้อม เปียกเบิดแล้วนะครับตอนนี้ ต่อไปจะเป็น ท่อนิ้วรุ่นใหญ่สุดนะครับ ใหญ่สุดเลย นี่นะครับสำหรับเสือตัวใหม่นะครับผู้ใดอยากได้นะครับผมก็สามารถทักแชทได้เลยนะครับผม แขนสั้น28แขนยาว33นะครับ หกหุ่นใหญ่1 นิ้วใหญ่นะครับ บั้งไฟจุดถวายคือกันนะครับ
อย่าไปไกลได้อบางนี้
อ้าว
บังไฟอัดมา หมันใจ
จุดเลย
อย่าบอกไปไกลเด้อ พอบางนี้เป็นบังไฟอัดไหม ไฟว่าหมันใจเลยดิบางนี้เลยไม่แก่
โอ้ได้ยินแต่เสียง โอ้พุ่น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 นะครับ โอ้ โอ้ยควันควันควัน โอ้ไม่เห็นนะครับ พุ่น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  นี่คือ ท่อนิ้วใหญ่นะครับเข้ากี่เมฆไปแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับบั้งไฟจุดถวายนะครับครับพี่น้องครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับบั้งไฟนะครับ จุดถวายปู่ตานะครับทุกรุ่นเลยนะครับสำหรับร้านที่ลี่ดาวอังคารเฮานะครับบรรยากาศบ่ค่อยเอื้ออำนวยนะครับเพราะว่า ฝนตกนะครับตอนนี้นะครับผมฝนตกแล้วก็หนึ่งก็คือเฮ็ดบั้งไฟ ให้มันชื้นนะครับ มันสามารถเฮ็ดบั้งไฟมันชื้นนะครับแล้วก็บั้งไฟก็จะเป็นติดๆขัดๆแหน่จักหน่อยนะครับผมอาจจะบ่ 100% นะครับแต่ก็ถือว่าไปได้นะครับผมสำหรับบั้งไฟนะครับ ถ้าอยากเบิ่งรีวิวย่อยนะครับสำหรับสินค้าจากที่ลี่ดาวอังคารนะครับติดตามได้ที่ช่องทางนะครับคือ Facebook นะครับ ที่ลี่ดาวอังคารนะครับ TikTok ที่ลี่ดาวอังคารนะครับแล้วก็ช่อง YouTube นะครับจะเป็นบั้งไฟรีวิวแต่ว่าที่แน่ๆคือตามได้ที่ Facebook แล้วก็แฟนเพจนะครับที่ลี่ดาวอังคารแล้วก็ TikTok ที่ลี่ดาวอังคารนะครับเราจะลงเป็นคลิปไว้เลยนะครับแต่ละรุ่นย่อยๆๆๆๆว่ารุ่นนี้ขึ้นจังใดจังใดจังใดก็คือว่าแหละครับมือ ขี้มือขี้เกียจนะครับผมเราก็บ่สามารถกำหนดมาตรฐานได้ว่าให้มันขึ้น ดีทุกบั้งได้นะครับอาจจะมีแน่นะครับ ในการ ผลิตนะครับผมอาจจะบ่ 100% นะครับลางบั้งนะครับแต่ก็มีส่วนน้อยนะครับผมก็ส่วนมากสไตล์ร้านที่ลี่ดาวอังคารบั้งไฟก็จะขึ้นประมาณนี้แหละครับผมต่อไปนะครับพี่น้องก็ไปเบิ่งนะครับไฮไลท์ของงานมื้อนี้นะครับผม ประทัดนะครับจำนวน 5,000 นัดนะครับ ปีนี้จัดเลยนะครับ 5,000 นัดนะครับ มาจุดถวายหลวงปู่ดอนปู่ตาบ้านเฮานะครับ ผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทางทีมงานที่ลี่ดาวอังคารเฮาเคารพนับถือนะครับ ปิดฤดูกาลยามใดนะครับก็จะกลับมาหาท่านตลอดนะครับ ผม เดี๋ยวเฮามาเบิ่งนะครับสำหรับปีนี้นะครับ ประทัดจำนวน 5,000 นัดนะครับ ผมจะยิ่งใหญ่อลังการส่ำใดนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันนะครับ ครับนี่คือประทัดจำนวน 5,000 นัดนะครับ เดี๋ยวเบิ่งนำกันนะครับ ว่าจะเป็นจังไดนะครับ ถวายหลวงปู่นะครับ ผมดอนปู่ตาบ้านเฮานะครับสาธุหลวงปู่ครับ ขอให้มันๆดังๆปังๆคือประทัดเด้อครับ ผมสาธุสาธุสาธุนะครับ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งนะครับ ว่าจะเป็นรูปแบบจังไดนะครับ เป็นประทัดสีทองเลยนะครับ ปกติเขาจะเคยเห็นแต่สีแดงนะครับ ปีนี้เขาจัดสีทองเลยนะครับ จัดสีทองมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ มาถวายปู่ตาบ้านเฮานำ 5,000 นัดนะครับ ครับตากล้องของเบิ่งใกล้ๆครับนี่ โอ้
โอ้ปานลูกปืนว่ะ
สีทอง
ปานลูกปืน
สีทองเลยนะครับบ่แม่นเหลืองตะกล้องนะครับบ่แม่นทองตะกล้องนะครับ ทองโอ้
ปานลูกปืนว่ะ
นี่นะครับ
เนี่ย
สำหรับประทัดจำนวน 5,000 นัดนะครับ นี่นะครับ 5,000 นัดเลย สุดยอดมากๆนะครับ เยี่ยม
ที่เรื่องต้องอยู่เปียก
โอ้นี่นะครับ นี่นะครับสำหรับประทัด 5,000 นัดนะครับโอ้ยาว มากๆเลยนะครับพี่น้อง <laughs> นี่นะครับ บุญ สวนสามเพียกับ <laughs> นี่นะครับสำหรับประทัดจำนวน 5,000 นัดนะครับ ถวาย ปู่ตาบ้านเฮานะทางทีมงานที่ดีดาวอังคารนะครับ จัดถวายนะครับหลวงปู่ตาบ้านเฮานะครับจุดถวายจำนวน 5,000 นัดนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งนะครับ ว่าจะยิ่งใหญ่อลังการส่ำใดนะครับสำหรับประทัดจำนวน 5,000 นัดนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันนะครับ มาเอาไปติดตั้งเลยนะครับ ยาวมากๆเลยนะครับ นี่ตากล้องครับผมมาเบิ่งไกลๆเลยครับนี่ครับใช่ของนี่นะครับ นี่นะครับ นี่คือปลายมันนะครับ นี่ปลายมัน พี่นะครับต้นมันอยู่พี่นะครับ นี่นะครับ นี่ต้นมันอยู่นี้ นะครับ อันปลายของจุดมัน นี่เอาตัวนี้ไป นี่เป็นเปียกนะ ฝนแห้งตกนะครับพอดีนะครับ ตอนนี้ฝนเศร้าแล้วนะครับ จุดไฟเสร็จฝนเศร้าเลยนะครับ
ตุ่มเต็มข้ออยู่
ยุ่งกับไร ปีนี้นะครับจัดไปที่ 5,000 นัดนะครับถ้าอย่างลงโตก็นี่นะครับปีหน้าอาจจะเห็นคลิปประทัด10,000นะครับผม
พูดหายพูด
อาจจะเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับยอดเท่านะครับ ปีนี้5,000ไปก่อนนะครับปีที่แล้ว2,500นะครับปีนี้เป็น5,000นัดนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งความยาวนะครับพี่น้อง
กดอะไรเลย
โอ้นี่นะครับวันสุดดู มาพูดนะครับ ไป
เออหลังหลังบ้างหมื่นนะ
โอ้แบบความยาว แค่ไม่จับไป มามัด
มัดจ้ะ
จับไปนี่ไปที่มัด
ต้องมาลง
เดี๋ยวจับไป
มันเดือดเดี๋ยวได้เลย
จับไปจับไม่เรา
หมุนมาทางคนก่อนหมุนทางนี้ก็ได้เด้หมุนมาทางคนเออไล่มาตะก่อน
พี่น้องมึงนะครับนี่นะครับ เงาสำไดนะครับ
มาข้างล่างน้ำด้วยน่ะเกียร์ลงมาข้างล่าง กดสองเกียร์กด เออนี่เป็นอะไร ต้องมันจะว่าเนี่ยมันไม่ได้
นี่นะครับ หอดทีเลยเริ่มจุดจะหนีเลยเนาะ
แม่น
โอ้ ยาวมากเลยนะครับนี่นะครับพี่น้อง นี่นะครับพี่น้องปลายมันอยู่นี่นะครับพูด หัวมันอยู่พูด
คนนี้ต้นไม้ไว้ให้มัดมันติด
ครับพี่น้องครับต่อจากนี้นะครับจะเป็นการจุดประทัดนะครับถวาย หลวงปู่ตานะครับบ้านเฮานะครับผมจำนวน 5,000 นัดนะครับทางทีมงานที่ลี่ดาวอังคารนะครับ ปิดฤดูกาลปี 2568 มื้อนี้นะครับผมก็ได้นำบั้งไฟนะครับผม ทางร้านที่ลี่ดาวอังคารเฮาแล้วก็ประทัดนะครับผมจำนวน 5,000 นัดนะครับมาจุดถวายนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันนะครับว่าจะเป็นจังไดนะครับยาวจากนี้นะครับพูดนะครับไปจุดหอดนะครับ กกใหม่ต้นนั้นเลยนะครับนั่นนะครับ พูดนะครับ นั่นแหละครับ
มันรถสร้างนัดมาบ่
ไปหอด พูดเลยนะ
รถสร้างนัดมามั้ย
พี่น้องครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราเบิ่งนำกันนะครับว่าจะเป็นจังไหนนะครับ
สร้าง
สวัสดีครับ ทางทีมงานที่ดาวอังคารนะครับนำ ประทัดนะครับจำนวน 5,000 นัดนะครับ มาจุดถวายปู่ตานะครับเป็นฤดูกาลปี 2568 นะครับ นี่นะครับยาวประมาณนี้เลย เดี๋ยวเรามาเบิ่งนำกันนะครับ ว่าจะเป็นจังไดนะครับสำหรับประทัด 5,000 นัดนะครับ
สร้างนัดมาแล้ว
ไปแล้วนะครับ
ถอยห่างจักหน่อยเด้อพี่น้อง
เรียบร้อยนะครับผมสำหรับประทัดนะครับ จำนวน 5,000 นัดนะครับผม
เป็นจังไดนะคะ
โอ้ สุดยอดมากๆเลยนะครับ หูอื้อเลยนะครับพี่น้อง
โอ้ถ้ามื้อนั้นคือสิบ่ไหวดอกเด้อ
นี่นะครับเสียซาก
อ๋อพุ่นโอ้
โอ้ นี่นะครับผม ต่อไปนี่ก็จะ ได้มาเก็บขวดนะครับพี่น้องนี่ ครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับประทัดนะครับจำนวน 5,000 นัดนะครับ ปิดฤดูกาลนะครับทางทีมงานที่ลี่ดาวอังคารเฮาปิดฤดูกาล 2568 นะครับก็ขอขอบคุณนะครับลูกค้าทุกๆท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนและก็ให้การต้อนรับทางทีมงานที่ลี่ดาวอังคารเฮาเป็นอย่างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการ ออกร้านนะครับ ตามงานประเพณีบุญบั้งไฟพี่น้องให้การต้อนรับและให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับไม่ว่าจะเป็น บั้งไฟน้อยนะครับ หรือว่าของที่ระลึกนะครับก็ดีนะครับผมทั้งเสือทั้งแก้วน้ำแล้วก็ร่วมถึงไปถึงสติกเกอร์นะครับผมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณอีหลีนะครับผม ฤดูกาลหน้านะครับผมถ้าอันนี้ก็นี่นะครับน่าจะเห็น 10,000 นัดนะครับสำหรับประทัดนะครับ ปีนี้ก็ 5,000 นัดนะครับ สีทองนะครับคุณนะครับ ตั้งแต่พุ่นมานะครับมาฮอดพี่เลยพี่มาฮอดพุ่นเลยนะครับนี่ เดี๋ยวต่อไปก็จะได้มาเก็บกวาดแล้วครับผมบ่ได้เอาไว้ยังสี่แท้แน่นอนนะครับด้วยกันสิพาทางทีมงานนะครับเก็บออกให้มันเบิดนะครับให้มันได้อยู่ในรูปแบบเก่านะครับผมถ้าพี่น้องนะครับที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามไว้เด้อนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะครับผมพบกันคลิปหน้าครับขอบคุณและสวัสดีครับ
หลายหลายไม่
เออ
จะรวยหลายตัว
ถ้าถึงลอตเตอรี่ปังปุ๊ โอ้โหใช่ไหมเออ
โอ้นี่เจ็บคอ
ถ้าดูก่อนมันจะไม่ใช่วิดีโอมันก็ไปนั่นแหละ มันจะไปขยายเงี้ยเนี่ยมันเดี๋ยวมาเห็น
รับเสร็จหลวงปู่น้ำกันเด้อบัดนี้
เออมันดาวทำต่างตัวนี้ตัวยังเห็นแต่ว่าเขาจอไทยไก่ตัวถึงขยายเงี้ยเมื่อไหร่
เนี่ย มันโอเค เอาถ้าไปกันหน่อย เนี่ยว่าเฮียเลขรถกูบ่เลยอยู่นี่
แต่ก็อยู่ในไหนนี่
ฮะ ไอ้รถใจยังที่เนี่ย
อยู่นี่ไร
เออเห็นไหม ที่สองก็พันออกนะเอา
ช่วงกลางอ้อมเบิ้งที่ไหนก็วิดีโอไป
แน่แน่แน่โอ้ยมีใครพันเหลว
ถ้านั้นขี่เบียร์รถ เอารถมอเตอร์ไซค์ขี่เบียร์ยังเห็น
อันนี้
ยัน
ใครถือใครลง เออนั่นแหละถ่ายรูปเดี๋ยวก็
ใจหล่นมา ที่ว่าเดี๋ยวไง
ถ่ายคือแบบมันใช่
นี่พระเอกเขามาตอนจบนะครับ
เลขข้างขาด
นอนบ่ตื่นนะครับวันนี้นะครับเพราะว่าเห็นนะครับปกตินี่สิเห็นผ่านคลิปนะครับแต่ก็ได้เห็นคือเก่านะครับ เห็นถ่ายคลิปนะครับนี่นะครับพระเอกเขามักมาตอนจบนะครับ บอกให้ใส่สีแดงนะครับแต่ว่าใส่สีน้ำเงินนะครับวันนี้นะครับ <laughs> นี่นะครับเสือตัวไม้นะครับทางร้านที่ลี่ดาวอังคารนะครับผมนี่อ่ะหันหลังหันหลังหันหลังนี่นะครับผมมีครบทุกคนนะครับทีมงานนะครับ แขนยาวนี่330นะครับผมแขนสั้นนี่28นะครับ นี่หอดโลโก้นะครับ นี่ข้างแขนนะครับเป็นรูปสติ๊กเกอร์สวยๆเลยนะครับ สนใจก็ inbox นะครับ เพจที่ลี่ดาวอังคารนะครับ ค่าวิน50 บาทนะครับเดินทาง50 บาทเท่านั้นนะครับ10 ตัวขึ้นไปส่งฟรีนะครับ
อะไรละนะใช่ล่ะ
เอาเบิ่งน้ำกันได้ครับเด้อ
ใช่ล่ะใช่มันลูกมันเฮ็ดยังไง
นี่นะครับผม
ให้หลวงปู่คนไหนโชคให้ลาภ
กล้องไหม
มันมาน้ำกันนะครับงวดวันที่
กล้อง ลูกเปล่า
วันที่1 สิงหา
1 สิงหานะครับเมื่อนี้เฮาไทยทำอยู่วันที่
ขยายไปลูกขยายในเปียง
วัน
27
เอ้ย 26
27
26
26นะครับ26 กรกฎาคมนะครับบ่รู้ว่าจะลงทันหรือบ่นะครับคลิปนี้นะครับ แต่ว่ามื้อที่เฮาถ่ายนี่คือวันที่ 26
ใช่กดเลยกดแต่กดแล้ว
สิงหากรกฎาคมนะครับนี่นะครับผม
มัน32กับ303กับ31
เป็นสองบ่